โอเคสวยสิบมาสิบต้องมาแล้วล่ะเพื่อน วายอย่างงี้เต็มแผงไปคูณยี่แปดสวยๆไปถุงเงินแถวแรก อืมไม่มาแต่ไหลไปที่คูณสามสิบเอ็ดกับอีกห้าหมุน สวย สุดยอด จัดไปที่ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Way of the Qilin หรือว่าวิถีแห่งกิเลนของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่น อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ไปด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจ กดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะทุกคน อีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะ เป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตทุกคนเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะไปแชร์กันไว้ในกลุ่ม หรือเกมไหนไม่แตกหรือแข็งหรือว่าดูดเกินเราก็จะไปแชร์ไว้ในกลุ่มเพื่อไม่ให้เป็นความเสี่ยงของสำหรับทุกคนนะ ก็ สำหรับการ วิธีการเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ที่เฮียปักลิงก์ไว้ด้านล่างกดลิงก์เข้ามาแอดไลน์แอดเฮียมาแล้วทักมาเฮียเดี๋ยวเฮียส่งหน้าลิงก์ทางเข้ากลุ่ม Lucky Time ให้ทุกคนมาวันนี้อยู่กับกิเรน กับเวลาห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีกำลังจะหกโมงทุกคนจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีภาวะ V สาม ดอกแรก let's go มา โอเคตัวคูณ เท่าไหร่สิบคูณสองถือว่า ใช้ได้พอประมาณนะแต่ไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังท่องไว้ทุกคน let's go เหมือนการเข้า scatter ครั้งแรกนะทุกคนไม้แรก คล้ายๆกันแต่ไหลไปอย่างนี้สวยอยู่ โอเคไหลสวยๆไปเพื่อนเพื่อเพิ่มตัวคูณด้านล่างนะ อย่างนั้นได้ฟรีมาอีกหนึ่งฟรีได้ฟรีหมุนมาอีกหนึ่งฟรีนะ โอเคสวย A ลงมา A ลงมาอืม A ไม่มาแต่ได้ฟรีหมุนมาอีกหนึ่งทีไหลไปที่คูณสิบสาม ปั๊บ อืม เริ่มว่าวอะ ยังมันเพิ่งว่าวโอเคจ่ายอยู่ถุงเงินมาถุงเงินเต็มแผงเต็มระบบโอ้โอ่งลงมาเฉยถุงเงินยังมีลุ้นอยู่นะแถวสามนะวายไกลๆโพสถ้าเจมา ถ้าเจมาแถวแรกก็เต็มระบบเหมือนกัน น่าเสียดายค้างคุยคูณสิบเก้าอีกแล้วมั้งเนี่ยกู เปลี่ยนสวยๆเป็นชิงไปเปลี่ยนสวยๆเป็นชิงไปโอ้เป็นกบทองว่ะ อึ๊บ โอเคไหลอยู่ J แถวสอง วายโอเคสวยสิบมาสิบต้องมาแล้วล่ะเพื่อน วายอย่างงี้เต็มแพงไปคูณยี่แปดสวยๆไปถุงเงินแถวแรก อืมไม่มาแต่ไหลไปที่คูณสามสิบเอ็ดกับอีกห้าหมุน สวย สุดยอด จัดไปที่รางวัล super mega เก้าร้อยบาทถ้วน ไปอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนไปต่ออย่าเพิ่งชะงัก อึ๊บ อืมไม้แรกแตกแล้วถ้าเกิดมัน อันนี้นี่มันมันไม่สมควรที่จะเล่นต่อนะทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ย อืม เจขอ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 เจเออ คูณเยอะไม่ค่อยจ่ายเป็นอย่างนี้ธรรมดาของค่ายพีจีทุกคน จัดมา หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ไปต่อต่อเนื่อง โอ้โห scatter อย่างเยอะมา มาขอตัวคูณขอตัวคูณหน่อยขอตัวคูณหน่อยโอเค เริ่มคูณสามกันหนึ่งสองสามสี่เก้าหมุน เก้าหมุนคูณสามต้องเน้นไหลทุกคนถ้าไม่ไหลนี่ก็แย่อยู่นะ เอาละไม่ไหลให้กูด้วย นี่แหละนะ เปลี่ยนเป็น J เพื่อนโอ้เปลี่ยนเป็น Q เฉย โอเคโอเคได้รอบหมุนมาอยู่ ต้องไหลนะเพื่อนต้องไหลอย่างเดียวเท่านั้น โอ้ยได้ตัวแพงมา อ่าโอเค หมุนยากอยู่นะ อืมได้รอบหมุนถือว่าโอเคอยู่ถือว่ามาทดแทนได้อยู่ได้รอบหมุนนะ อืมได้รอบหมุนโอเคมา ผักกาดสวยๆไป เจแถวสองโอ้โหคิวว่ะ อึ๊บ อืมตัวข้างหน้ามีแต่ตัวแพง อ่าอย่าเพิ่งว้าว เอาหน่อยเพื่อนสิบมาสิบสิบสิบเจสิบต้องมาละสิบแถวสามมาเต็มระบบไป ไม่มา วายอ๋อวายก็ไม่ได้เล่นไอ้โถเอ้ย โอ้โหเนี่ยเฮียบอกแล้วว่าถ้าเกิดไม้แรกแตกมันไม่ควรจะเล่นต่อนะทุกคนนะ เนี่ยไม้แรกแตกแล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ยทุกคนไม้ต่อไปมันจะไม่ค่อยจ่ายเรานะ ไม้แรกแตกทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที ค่อนข้างเสี่ยงกันเลยทีเดียวเชียวไม้แรกแตกเนี่ย โอ้น่าจะมาตัวเดียวนั่นแหละนะ โอ้โหโอ้โหไม่สวยอย่างยิ่งเลยแปดหมุนคูณสองเนี่ย ไม้แรกแตกทีไรไม้หลังๆมาค่อนข้างจะเละทุกทีเลยทุกคน โอ้โหตัวไหลยากจัดจัด สิบมา เจแถวแรกก็ได้ เนี่ยเนี่ยเฮียบอกแล้วทุกคน มันชอบเป็นอย่างนี้นะทุกคนเวลาไม้แรกแตกไม้ต่อไปคือแบบเล่นยากจัดเลยนะ อืม เครียดละเฮียเครียดละตอนเนี้ยเคมาก่อนพ่อโอ้ยมีรอบหมุนอยู่ตรงนู้นว่ะ โอ้โหยากนะทุกคนนะเฮียบอกไว้ก่อนนะ โอ้ไม้นี้ยับจัดเลยว่ะ เจต้องมาว่ะแถวแรก เออ เปลี่ยนสวยๆ เอสวยวายมาสิบเต็มระบบไปดอกนี้มา ถุงเงินด้วยเปล่าเอออย่างเงี้ยได้อยู่คูณสิบห้าไปดอกนี้พันเออ เออให้มันมีดอกแน่นๆอย่างนี้หน่อยว่ะเฮ้ย มา จัดไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เอาเรื่องอยู่เกือบตายเหมือนกัน ดอกนี้มีกำไร ดอกนี้มีกำไร ไปดิดอกนี้มีกำไรก็ต้องไปต่อดิ ลุ้นให้มาเยอะๆมาเยอะๆหน่อยเพื่อนมาเยอะๆโอ้เรียบร้อยสี่ตัวสี่ตัวท้วนโอ้พันสองสองพันสองกู ตัวคูณเลือด แปดคูณสาม เน้นไหลอย่างเดียวเท่านั้นขอบึ้มบั้มซัมเบ้แบบเมื่อกี้หน่อย โอ้ย เคมาแถวสอง คิวไปก่อนเคเพื่อนเคแถวสองเอแถวแรก อ่า โอ้โหวางไปหรือเปล่าวะกูสิบแถวสามต้องมา เปลี่ยนเป็น สิบอู้ย สิบแถวสาม ถ้าได้สิบนะมึงเอ้ยไม่อยากจะคิดโอ้เจ๊งยับเลยว่ะ เจ๊งหรือเปล่าต้องมาดูกันอีกทีนึง มาก่อนมาก่อนไหลก่อนไหลก่อน โอ้ยต้องได้ตัวแพงๆแล้วว่ะอย่างเงี้ย โอ้น่าจะเจ๊งยับว่ะทุกคน อือหือ ไม่น่าเลยสองพันสองเฮียโอ้ย ไม่น่าห้าวเลยว่ะ ไม่น่าห้าวเลยว่ะ โอ้ลุ้นสิบลงมาถ้าเกิดสิบลงมานี่คือบึ้มบ้ามซัมเบ้จัดเลยนะทุกคนนะ โอเคเฮียไม่ซื้อแล้วเฮียปั่นนอกละ ปล่อยเซอร์เลยทุกคน สิบไม่มาน่าเสียดายจัดเลยว่ะ ถ้าสิบมาดอกนั้นนี่คือแบบ บึ้มบ้ามซัมเบ้จัดนะ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นละทุกคนเอ้ย ดันไปห้าวไง จริงๆ โอ้สิบหน้าลงมากเลยนะ แต่อย่างว่าไอ้คนกิเลนมันตัวจ่ายมันเยอะนะ ตัวกระจายมันค่อนข้างเยอะนะ มันก็เลยแบบลงมาแบบเยอะเกิน เปลี่ยนแต่ละตัวแม่งตัวแพงทั้งนั้น นิ่งเลย นิ่งเลยเกิร์ล โอเค scatter อีกสองตัวว่ะ ไม่มากิเลนนี่หมุนหา scatter ยากอยู่นะทุกคนนะ อืมข้างในไม่มีอย่างนี้บ้างวะ เนี่ยลุ้นสิบอย่างเงี้ย ประกาศ สิบโอเคว่ะ สิบลงผิดที่จ้ะ ไหลเอต่อเฉย อืม ข้างในไม่มีไหลอย่างนี้บ้างวะ <laughs> ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน โอเค วันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปในเกม Way of the Qilin หรือว่าวิถีแห่งกิเลนของค่าย พี จี ทุกคนเกือบละ เกือบละ เกือบได้แล้วทุกคน น่าเสียดาย สิบน่าจะลงนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ด้วยแล้วกันทุกคนกันสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ ไหวรุ่น